อีกหนึ่งเรื่องนะครับ ถ้าอยากเราเป็นคนเขาเรียกว่า classy นะครับหรือดูแพง จริง ๆ แล้วมันไม่ได้มาจากแค่การใช้ของแพงนะ แต่มันมาจาก mindset ของเราด้วย เวลาที่คุยกับใครคนหนึ่งคุณเคยรู้สึกไหมบางคนแบบมีเงินมีทองแต่รู้สึกว่ามันไม่ใช่อะนะครับบางคนเขาบอกมัน mindset มัน low low บางคนอาจจะแบบอวดเกินไป หรือบางคนเขาบอกเฮาเลี่ยนเกินไปนะครับหรืออะไรแบบนี้มันก็ทำให้เขาเรียกว่าไม่ classy ดังนั้นนะครับถ้า mindset แบบดูแพงเนี่ยเวลาคนที่คุยอยู่เนี่ยหนึ่งเขาจะไม่รู้สึกว่าคุณไป demand หรือต้องการอะไรจากเขา แต่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันมานั่งคุยเนี่ยเพื่อจะมาเอา energy ดีๆ ระหว่างกัน อย่างที่สองนะครับจะรู้สึกว่าไม่เป็นคนแบบ needy ต้องนั่นต้องนี่ต้องการอย่างนี้ทุกอย่างต้องมา please ฉันอยู่ตลอดเวลานะครับแต่เป็นคนที่คุยแล้วรู้สึกเหมือนจะเปิดอกคุยได้ เข้าอกเข้าใจนะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งเขาเรียกว่า deep attraction นะครับเหมือนกับเปิดคุยกันในเรื่องแบบลึกๆอะไรได้เป็นคนที่เหมือนกับ reflect นะครับหรือสะท้อนความต้องการของคนอื่นได้ด้วยความเข้าใจอ่าอันนี้จะรู้สึกว่ามีความ classy และแน่นอนถ้าเกิดว่าเราเป็นคนแบบนี้เรียบร้อยแล้ว รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ห้า อย่างมันต้องสอดคล้องไปในทางเดียวกัน คราวนี้ถ้าพูดถึงเรื่องกลิ่นและการวันนี้นะครับแถมให้นิดนึงนะครับ ถ้าอยากเป็นคนที่เรียกว่า classy นะครับมันต้องมีกลิ่นเขาเรียกเอกลักษณ์เฉพาะตัว TEYA ครับนัวอันนี้ถูกดีไซน์มาเพื่อเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับเมื่อผสมกับเรียกว่ากลิ่นของคุณเองเนี่ยมันจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของคุณที่ไม่ซ้ำใครแต่ละคนฉีดแล้วจะไม่เหมือนกัน และถูกดีไซน์มาให้ลิงก์แบบคำว่า classy แล้วก็เขาเรียกว่าดูแพงดูดี ลองดูครับ แล้วเดี๋ยวคุณจะเจอความลับของกลิ่นคุณที่ซ่อนอยู่